ตอนนี้เรากำลังอยู่กันบนที่สูงแล้วโอ้ ดูข้างล่างนี่อันนี้คืองานวัดสุทธาวาสนะ เสียวไหมเสียวไหม
เสียวมากเลย
เสียวมากเลยโอ้ยสูงมากตอนนี้สูงมาก โอ้ตัวนี้สูงมาก
เหมือนมันจะตกเลยอะแต่ว่ามันไม่ตก
เหมือนมันจะตก สวัสดีวิ่งมิกตอนนี้วิ่งมิกอยู่ที่ไหนอยู่ที่สวนสาธารณะโป่งนะนี่โอ้บรรยากาศตอนนี้คนเยอะมากเลย งานลอยกระทงปี65นี่สวนสาธารณะโป่งที่เราออกกำลังกายกันประจำนะ บรรยากาศดูแปลกหูแปลกตาไปเลยพวกคนเยอะมากเลยแล้วก็ที่จอดรถนี่ป้าวนหลายรอบมากเลยนะกว่าหาที่จอดรถได้เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันเดี๋ยวเรามาจุดธูปจุดเทียนกันก่อนไปลอยตรงนั้นนะโน่นที่ว่างๆวันนี้เด็กๆแต่งตัวชุดไทยมานี่เต็มรูปแบบเลย
ไปยืนแออัดมากนะครับ เดี๋ยวจะเบียดกันตกน้ำนะครับ
เราค่อยเดินนะครับค่อยๆเดินนะระวังโขดหินด้วย ข้าพเจ้าขอขมาต่อพระแม่คงคา และขอบคุณที่ให้ได้ดื่มได้กิน ลูกขอขมาต่อแม่คงคา ด้วยกระทงใบนี้ ลอยไปเล
ม้าทำไมอันนั้นมันมีแต่ไฟอ่ะ
ย อันไหนดับแล้วอันไหนดับแล้ว <laughs> โอ้โหกระทงรุ่นใหม่แล้วนุ่น กระทงรุ่นใหม่แล้ว ลอยไปเลยลงไปเลยน้องมิกถึงไหมค่อยๆเอาข้างล่างก็ได้ลงข้างล่างก็ได้ ไม่ถึงปล่อยลงไปเลย โอเค เรียบร้อยมาออกมา ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันว่ามีของกินอะไรมั่งเรามาดูกระทงที่เขาส่งเข้าประกวดดิ
เป็นกรรมการฟุตบอลเนี่ยยากแล้ว นะครับไปเจอกรรมการที่
โอ้โหสวยมากเลยพี่มิงสวยไหม
ในเรื่องของความ
น้องมิกไปดูกระทงที่เขาส่งเข้าประกวดดิ
ละเมียดละม้อย นี่คือความเป็นไทยอย่างแท้จริงเลย
สวยมาก เดินไปด้วยไปเดินไปดูทีละกระทง
นะครับ ส่วนหนึ่งได้ยืนได้ถ่ายรูปได้ ดูด้วยนะดูด้วยแล้วก็น้ำตาคลอในความปลาบปลื้มในการจัดงานของพวกเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวนะครับก่อนที่เราจะทำให้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ มีการแสดง
กินอะไรอ่ะ ฮะกินอะไร
ครับเรียนเชิญผู้รับมอบนะครับผมที่เป็น
นี่รูปอะไรรูปจระเข้
เรียนเชิญท่านรองในที่อีกทีนะครับ
โอ้ จะฟันผุไหมเนี่ย
ผู้มอบนะครับเรียนเชิญครับ
ไหนพี่มิ้งกินอะไรพี่รูปอะไรเนี่ย โอ้ได้คนละอันเลยคุณมิ้งรูปม้าอะไรเนี่ยมันยูนิคอร์น โอ้โห มันเหมือนสายไหมนั่นแหละมันเป็นน้ำตาลลูกเป็นน้ำตาล โอ้ แล้วเวลาเขาเล่นไฟเย็นเขาต้องยืนนิ่งกันขนาดนี้เลยเนี่ย ยืนนิ่งกันเป็นหุ่นเลยเล่นไฟเย็น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นด้วย ตอนนี้เรากำลังอยู่กันบนที่สูงแล้วโอ้ ดูข้างล่างนี่อันนี้คืองานวัดสุทธาวาสนะ หลังจากที่เราไป ที่อ่างเก็บน้ำมาประชันไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนเห็นแม่ไหมโอ้นั่นไงแม่ไม่บาดแล้วอยู่ข้างล่างนู่น เสียวไหมเสียวไหม
เสียวมากเลย
เสียวมากเลยโอ้ยสูงมากตอนนี้สูงมาก
มันเหมือนมันจะตกเลยอะแต่ว่ามันไม่ตก
เดี๋ยวไม่จะตก มันไม่ตกนะลูกแข็งแรงอยู่
เพราะว่ามันมีสายเหล็ก
วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
ทำไมมันลอย
<laughs> วันนี้มิกไปลอยกระทงกันสนุกเต็มที่เลยนะ โอ้ข้างล่างคึกคืนมากนี่ขนาดดึกแล้วนะเนี่ยตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วคนยังเยอะอยู่เลย